สวัสดีค่ะ พี่เก๋ Green Living ชีวจิตกูรู วันนี้มีเคล็ดลับการจัดการขยะนะคะ ให้ปลอดกลิ่นแล้วก็ปลอดมดมาฝากกันค่ะ ถังขยะเนี่ยยังไงยังไงก็คงไม่หอมใช่ไหมคะ ที่สำคัญถ้าจัดการไม่ดีนะคะ ยังเป็นบ่อเกิดของแมลงมดแล้วก็เชื้อโรคด้วยนะคะ วันนี้พี่เก๋มีเทคนิคการจัดการถังขยะสดนะคะ ให้ปลอดกลิ่นและปลอดมดมาแนะนำค่ะ ไปดูวิธีการกันนะคะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ ในการจัดการถังขยะนะคะ ก็คือเราจะต้องล้างทำความสะอาดถังขยะค่ะ ให้สะอาดโดยการล้างทั้งด้านนอกด้านใน แล้วก็นำไปผึ่งแดดให้แห้งก่อนนำมาใช้ค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ให้เรานำถุงสะอาดนะคะ หรือถุงขยะก็ได้นะคะสามใบเนี่ยมาสวมที่ถังขยะไว้เพื่อป้องกันน้ำจากขยะสดเนี่ยไหลนองเปอะพื้นค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ ให้เรานำสำลี สี่ถึงห้า ก้อนนะคะ จุ่มลงกับเอทิลแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็วางลงบริเวณก้นถังขยะค่ะ เอทิลแอลกอฮอล์นะคะ นอกจากช่วยฆ่าเชื้อโรคแล้วเนี่ยยังสามารถไล่มดได้ด้วยค่ะ สำหรับขั้นตอนที่สี่นะคะ ในการทิ้งขยะสดที่มีน้ำเยอะนะคะ เราจะต้องเทน้ำออกก่อน หลังจากนั้นก็นำขยะใส่ถุง แล้วก็มัดปากถุงให้แน่นนะคะ แล้วค่อยทิ้งลงในถังขยะของเราค่ะ สำหรับขยะสดนะคะ ที่มีน้ำไม่มากนะคะ ให้เรานำขยะนะคะวางลงบนกระดาษหรือกระดาษหนังสือพิมพ์ จากนั้นให้โรยเบกกิ้งโซดาลงไปนะคะ แล้วก็ห่อกระดาษหนังสือพิมพ์ค่อยทิ้งขยะลงในถังขยะค่ะ วิธีกำจัดขยะสดอีกวิธีหนึ่งนะคะ คือการนำขยะสดไปทำปุ๋ยหมักค่ะ เพื่อใช้ในการบำรุงต้นไม้ของเราให้งอกงามค่ะ เห็นไหมคะวิธีเหล่านี้ง่ายและใกล้ตัวมากเลย พบกับเคล็ดลับในการดูแลบ้านแบบปลอดสารพิษฉบับพี่เก๋ในตอนต่อไปนะคะ